ผู้หญิงหัวใจอีสานสาวบานๆในนามต่ายอรทัยนะคะมื้อนี้มาถ่ายละครเรื่องดังธรณีนะคะ แล้วฉากของเราก็จะเป็น ในแคมป์คนงานเนาะ นี่แม้นึกถึงตอนที่ลงมากรุงเทพครั้งแรกกับแม่นะคะ เป็นเพิงสังกะสีอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นสองชั้น ตั้งแต่ก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่กับอยู่กับแม่ในช่วงหนึ่งก่อนที่จะไปเป็นสาวโรงงานนะคะ ก็เนาะก็เรียนจบม หก มา เท่าที่ช่วยแม่ได้ก็ช่วยนะคะแบบไปช่วยแม่แบบซักเสื้อผ้าคนงานก่อสร้างนะคะ คนที่เขาแบบว่าไม่มีเวลาแล้วเขากลับจากงานเหนื่อยๆแล้วก็รับจ้างตัวละห้าบาทสิบบาท โอ้โหเป็นอีกอย่างที่แบบ อดทนมากๆอะรู้สึกท้อมากเลยนะคะ ตอนนั้นว่าเอ๊ะเราจบม หกมาแล้วเราจะมาใช้ชีวิตอย่างนี้บ่นะ ก็มันไม่ไม่ได้หมายความว่าอาชีพมันไม่ดีนะคะ มันเป็นอาชีพที่ดีและสุจริตมากนะคะ แต่เราก็ เราก็นึกถึง ยายนึกถึงน้องโอ้ที่เขาแบบรออยู่ข้างหลัง เราก็อยากจะมีชีวิตที่ที่ที่ดีกว่านั้น เออ ก็สู้ค่ะ สู้มากๆแต่ว่ากว่าจะได้ไปเป็นสาวโรงงานก็ใช้ชีวิตอยู่ช่วงช่วงหนึ่งเหมือนกันค่ะ มาเห็นแล้วคิดถึง <laughs>
จ่ายเชิญครับเดี๋ยววิ่งหนีบนเวทีครับจ่าย